เบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงรักษาหายยาก แต่มีหมอคนหนึ่งเป็นหมอญี่ปุ่น วิจัยเรื่องวิธีการลดเบาหวานแบบง่ายๆ ยังไม่เคยเห็นมาก่อน ผมตั้งชื่อว่าลดเบาหวานแบบคนขี้เกียจและมีผลวิจัยจากหน่วยงานต่างๆ มารองรับอีกทีหนึ่งเพื่อนๆอย่าเพิ่งเชื่อผมจนกว่าจะดูคลิปนี้ให้จบแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจว่าเฮ้ยเราไม่เคยเห็นวิธีการลดเบาหวานแบบนี้มาก่อน มันคืออะไรกันแน่ ถึงคนที่มีน้ำตาลในเลือด สามร้อย กลายเป็นเหลือแค่ร้อยกว่า บางคนมี หนึ่งร้อยหกสิบ กลายเป็น แปดสิบ ภายในไม่นาน โดยใช้วิธีการแค่อาทิตย์ละ สอง ครั้งเท่านั้นทำยังไง โดยใช้วิธีการลดน้ำตาลและเบาหวานในเลือดแบบขี้เกียจพร้อมไหมครับ ไปดูกันเลยครับ ความรู้ใหม่เกี่ยวกับการลดน้ำตาลในเลือดที่ประเทศญี่ปุ่นมีคนที่มีน้ำตาลสูงอยู่ในเลือดถึง ยี่สิบ ล้านคน และประเทศไทยมีประมาณครึ่งหนึ่งของประชากรของประเทศญี่ปุ่นก็คือประมาณ สิบ ล้านคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการลดน้ำตาลในเลือดแบบขี้เกียจแบบขี้เกียจเหรอเป็นยังไงเนี่ยธรรมดาแล้วเราต้องลดข้าวกินข้าวให้น้อยลง ลดแป้งให้น้อยลง และต้องออกกำลังกายแต่มันเบื่อเซ็งแล้วก็เหนื่อยเนาะเราไม่มีวิธีการลดน้ำตาลในเลือดโดยการกินข้าวกินแอลกอฮอล์กินเบียร์ได้แบบง่ายๆเลยเหรอไม่มีเหรอมีครับมีวิธีง่ายๆแค่ทำอาทิตย์ละสองครั้งเท่านั้นนี่ครับเขียนว่าอาทิตย์ละสองครั้งครับภายในสามเดือนน้ำตาลในเลือดที่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองกลับมาเป็นปกติแปดสิบหกโอ้โห นี่เลยกลับมาหนึ่งร้อยสี่สิบสองมาเป็นแปดสิบหกคุณลุงบอกน้ำตาลในเลือดของผมกลับมาเป็นปกติแล้วดีใจจังวันนี้เรามาเรียนเรื่องการรักษาและป้องกันเบาหวานโดยกินข้าวแบบสบายๆที่ผ่านมาการลดน้ำตาลในเลือดแบบดั้งเดิมคือการวิ่งออกกำลังกายและการฝึกให้กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นซึ่งจะทำให้เหนื่อยมีวิธีอื่นไหมแต่ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันหมายถึงอะไรถึงต้องออกกำลังกายแบบการวิ่งจะทำให้เราหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปในปอดจะทำให้เราลดไขมันและไขมันจะทำให้เผาผลาญน้ำตาลได้เยอะกว่าทางแพทย์หรือทางโรงพยาบาลจะบอกแบบนี้ต้องวิ่งออกกำลังกายอาทิตย์ละห้าครั้งเป็นเวลาสามสิบนาทีไม่ไหวนะห้าครั้งเชียวเหรอคนจึงทำไม่ต่อเนื่องนั้นส่วนการออกกำลังกายเล่นกล้ามจะทำให้กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นเมื่อกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นจะมีการเผาผลาญน้ำตาลได้มากขึ้นแต่เราจะต้องออกกำลังกายอาทิตย์ละสามครั้งเป็นเวลาสี่สิบห้านาทีโอ้โหมันเหนื่อยนะออกกำลังกายอาทิตย์ละสามครั้งสี่สิบห้านาทีบวกกับการออกไปวิ่งอาทิตย์ละห้าครั้งเป็นเวลาสามสิบนาทีไม่ไหวทุกคนจึงเลิกล้มนั่นเองครับเราจึงหาวิธีใหม่อย่างนี้ครับโดยทำท่าแบบคุณลุงแบบนี้อาทิตย์ละสองครั้งเป็นเวลายี่สิบนาทีเท่านั้นอะไรเนี่ยท่าอะไรเนี่ยมันหมายถึงอะไร และวิธีแบบคุณลุงคนนี้จะเท่ากับการยกน้ำหนักฝึกกล้ามเนื้อบวกกับการออกไปวิ่งที่ใช้การเผาผลาญออกซิเจนมาผสมกัน และเพื่อนๆลองดูครับว่าการทำแบบคุณลุงคนนี้อาทิตย์ละสองครั้งเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีเท่านั้น แต่การออกกำลังกายยกน้ำหนักนี้ต้องทำอาทิตย์ละสามครั้งเป็นเวลา สี่สิบห้า นาที บวกกับต้องออกไปวิ่งและอาทิตย์ละห้าครั้งเป็นเวลา สามสิบ นาที อันไหนเหนื่อยกว่ากันครับ นี่คือวิธีใหม่ที่คุณหมอค้นพบครับต้องทำแบบคุณลุงคนนี้ครับ มันจะจริงขนาดไหนติดตามดูต่อไปนะครับที่คิดค้นคำตอบนี้อยู่ในประเทศญี่ปุ่นมาที่เมืองฟุกุชิมะมีคลินิกโรงพยาบาลเล็กๆแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าอุซามิไนกะเวลาหกโมงเย็นหลังการตรวจร่างกาย แล้วคนไข้มาทำอะไรกันตอนเย็นๆ มันหมายถึงอะไร เข้ามาในห้องร่วมกันปูเสื่อกันทำอะไรกันเนี่ย เริ่มกันแล้วก็ทำท่าอะไรแปลกๆเนี่ย มีนับด้วยหนึ่ง สอง สามทำอะไรเนี่ย อาทิตย์ละสองครั้งเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีมารวมตัวกันอย่างนี้เลยเหรอ ฉันทำต่อเนื่องมาเกือบสิบปีแล้วค่ะ คุณหมอบอกว่าไม่ต้องทำทุกวันก็เลยทำต่อเนื่องมาได้ลุงก็บอกครับว่าก่อนที่จะมาทำอันเนี้ยเดินทุกวันเหนื่อยมากเลยอ่ะ ไม่เดินละขี้เกียจเดิน ไม่ต้องเดินแล้วเหรอ คุณหมอบอกคุณเซกิเนะสโตมุมีน้ำตาลในเลือด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เป็นเบาหวาน ท่านบอกท่านพยายามเดินทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ก็เลิกล้มทำต่อไม่ไหวครับ เพราะมันเหนื่อยเกินไปครับ เลยต้องมาทำท่าแบบนี้ครับ ทำท่าแปลกๆเนี่ยนะฮะ ต่อเนื่องเป็นเวลา สาม เดือนดูดิครับว่าลดจาก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เหลือ แปดสิบหก ลดมาขนาดไหนไม่เป็นเบาหวานแล้ว และน้ำหนักจาก แปดสิบ ลดเหลือ เจ็ดสิบสาม กิโลพุงแฟบลง โอ้โห ไปถึงขนาดนี้เชียวเหรอ วิธีนี้ทำให้ผมทำต่อเนื่องได้ดีครับ คุณคงอาสกะน้ำตาลในเลือด สามร้อยสามสิบ ถ้าปล่อยเป็นแบบนี้เรื่อยๆ อาจจะเสียชีวิตได้ แต่พอเวลาผ่านไป สอง เดือน น้ำตาลในเลือดผมลดต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ตกใจมากเลยครับ แค่ฝึกทำท่านี้จากน้ำตาลในเลือด สามร้อยสามสิบ กลายเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ทำได้ยังไง แค่ สอง เดือน เวลาผ่านไป สาม ปี จากนั้นจึงรู้จักการควบคุมอาหารได้เก่งขึ้น และทำไมท่าพวกนี้จึงทำให้น้ำตาลในเลือดลดลงได้ขนาดนี้เชียวเหรอ เราไม่เชื่อ เราต้องมีการทดลองกันจริงๆ เอาคนไข้ที่เป็นเบาหวาน เห็นไหมครับตรงนี้เขียน หกสิบสอง คน ใช้เวลาประมาณ แปด อาทิตย์ในการให้เข้าไปฝึกในโรงพยาบาลนี้ โดยการดูฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี มาดูกัน หกสิบสอง คนนี้เวลาผ่านไป แปด อาทิตย์ก็คือ สอง เดือน ดูว่าเลือดฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ลดไปขนาดไหน เก้าจุดเก้า เป็น เจ็ดจุดห้า แล้วคนทั้งหมดนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีเลือดกลับไปเป็นปกติเลย ยิ่งเห็นข้อมูลแบบนี้ยิ่งแปลกใจ มันเปลี่ยนแปลงอะไรกับคุณคงอาสกะ เราเลยขอมาใช้เครื่องตรวจน้ำตาลในเลือดเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรวจทุกๆ สิบห้า นาที เป็นเครื่องแบบนี้ครับ ก็ให้ท่านลองกินดูแล้วใช้ชีวิตประจำวันดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลง มีกิจวัตรประจำวันธรรมดา ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ผลออกมาก็คือสีฟ้าของคุณคงอาสกะนะครับแบบสมัยก่อนของคุณคงอาสกะนะครับถ้าเป็นคนที่มีน้ำตาลในเลือดสูง พอกินแล้วนะน้ำตาลในเลือดจะขึ้นสูงมากเลยครับทั้งที่น้ำตาลในเลือดสูงอยู่แล้ว กินเข้าไปหลังกินอาหารจะสูงขึ้นมากเลยครับแล้วก็พอจะกินอีกก็สูงขึ้นอีกครับแต่ของคุณคงอาสกะนะครับน้ำตาลในเลือดไม่ขึ้นครับพอกินแล้วขึ้นนิดเดียวไม่มีการเปลี่ยนแปลงนี่หมายถึงว่าจะมีน้ำตาลในเลือดไม่ขึ้นสูงนั่นหมายถึงมีผลลัพธ์ที่ดี คนที่มีน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงอย่างนี้ นั่นคือแสดงถึงความอันตรายของการเป็นเบาหวาน แสดงให้เห็นถึงการออกกำลังกายทำให้น้ำตาลในเลือดไม่ขึ้นสูงง่ายๆ ทั้งๆที่กินอาหารแล้วน้ำตาลก็จะขึ้นสูงแค่นิดเดียวเท่านั้น คุณหมออุซามิเป็นคนคิดค้นวิธีการออกกำลังกายแบบนี้ครับ สมัยก่อนให้คนออกกำลังกายเยอะๆ แต่คนทำต่อเนื่องไม่ได้ท่านบอกว่าพยายามให้คนไข้เข้าโรงพยาบาล แต่พอกลับบ้านก็เลิกล้มการออกกำลังกาย ก่อนหน้านั้นท่านพยายามหาวิธีการให้คนไข้ออกกำลังกาย โดยไม่เหนื่อย แต่ก็คิดไม่ออกลองมาให้พยาบาลลองทำดู พยาบาลก็บอกว่าทำไม่ไหวมันหนักเกินไปและคนชราก็ยกน้ำหนักไม่ได้ เลยมาให้ฝึกทำท่านี้แล้วได้ผลทำไมมันถึงได้ผลเรามาดูเขาทำท่ากัน การคือทำสิบครั้งแล้วก็พักครั้งหนึ่งแล้วก็ทำสิบครั้งแล้วก็พักครั้งหนึ่งรวมทั้งหมดแล้วเป็น สามสิบ ครั้ง เราขยับตัวช้าๆแบบนี้เหงื่อแตกเลย แต่ว่ามันได้ผลเยอะมากเลยนะครับ ที่มีร่างกายแข็งแรงหายจากการเป็นเบาหวานผู้หญิงคนนี้มีน้ำตาลในเลือดสูง เลยให้คุณหมอมาดูแล หนึ่ง เดือน โดยมาฝึกอาทิตย์ละ สอง ครั้ง มาดูว่ากล้ามเนื้อเปลี่ยนแปลงขนาดไหน ค่อยๆค่อยๆอย่าขยับเยอะ ช้าๆช้าๆเวลาผ่านไปหนึ่งเดือน เข้ามาตรวจโดยใช้เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ มาดูกล้ามเนื้อกันตืดดูว่ากล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นขนาดไหน ตรวจดูกล้ามเนื้อแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ทั้งๆที่เวลาผ่านไปหนึ่งเดือนแล้ว แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันแน่
ใช่ครับการออกกำลังกายนี้ไม่ได้เป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อ แต่เป็นการเพิ่มคุณภาพกล้ามเนื้อ คุณผู้ชมเคยทราบไหมครับว่ากล้ามเนื้อมันจะมีสีแดงกับสีขาว มังกุโระจะมีกล้ามเนื้อสีแดง ฮิราเมะก็คือปลาตาเดียวมีกล้ามเนื้อสีขาว พอทำเป็นซาชิมิเห็นไหมครับว่ามังกุโระจะเป็นปลาเนื้อแดง ตัวฮิราเมะก็คือปลาตาเดียวจะเป็นเนื้อมังกุโระจะมีนิสัยว่ายไปเรื่อยๆ จะไม่ค่อยหยุดนะครับ เป็นแบบนี้ว่ายไปเรื่อยๆส่วนปลาเนื้อขาวปลาตาเดียวเขาจะขยับแบบนี้ครับหนึ่งสองสามคอยดูให้ดีครับ ตรงลูกศรนี้หนึ่งสองสาม ปั้งครับมาดู slow motion กันบืดปั๊บด้วยความเร็ว ความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อสีแดงกับสีขาวจะต่างกันนี่คือภาพกล้ามเนื้อของคนจะมีกล้ามเนื้อสีแดงและสีขาวจากกล้องกล้ามเนื้อสีขาวใช้กับความเร็วและใช้พลังงาน เหมือนกับการวิ่งที่ต้องใช้ความเร็วสูง จะใช้กล้ามเนื้อสีขาว หรือต้องใช้น้ำหนักเยอะใช้พลังงานสูง
ส่วนกล้ามเนื้อสีแดงใช้กับการใช้พลังงานน้อยๆแต่ต้องใช้นานๆ อย่างเช่น ยืนนานๆ หรือวิ่งออกกำลังกายเป็นแบบมาราธอนค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่ง แต่ใช้กล้ามเนื้อนานๆ มาที่เดนมาร์กเขามีการเอากล้ามเนื้อคนมาตรวจดูว่ามีกล้ามเนื้อสีแดงสีขาวหรืออะไรบ้าง เอื้อ
เจ็บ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 
เอามาออกมาเป็นแบบนี้ครับ
เออเนื้อคน
นี่แหละภาพกล้ามเนื้อคนจากกล้องจุลทรรศน์ตรงกลมๆสีแดงนี้ก็คือภาพกล้ามเนื้อสีแดงที่วงกลมสีแดงตรงนี้นั่นสำหรับคนแล้วกล้ามเนื้อสีแดงกับกล้ามเนื้อสีขาวจะมีอยู่อย่างละครึ่งซึ่งแตกต่างจากปลาตาเดียวและปลามังกุโระซึ่งของเขาสีแดงก็แดงเลยขาวก็ขาวและเมื่อเราตรวจดูกล้ามเนื้อของคนออกกำลังกายแบบสักครู่นี้จะได้กล้ามเนื้อแบบใหม่ไม่ใช่สีขาวและไม่ใช่สีแดงแล้วเป็นกล้ามเนื้ออะไรคำตอบคือเขาจะได้กล้ามเนื้อสีชมพูเพิ่มขึ้นมาเป็นกล้ามเนื้อที่สามไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับมีกล้ามเนื้อสีแดงกล้ามเนื้อสีขาวและกล้ามเนื้อสีชมพู
การออกกำลังกายที่ค่อยๆย่อตัวแบบนี้จะสร้างการเปลี่ยนแปลงของกล้ามเนื้อในกล้ามเนื้อสีขาวจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นสีชมพูได้เพราะว่าในกล้ามเนื้อขาวตรงนี้จะมีตัวตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไมโตคอนเดรียตัวนี้ในกล้ามเนื้อสีขาวจะเกิดไมโตคอนเดรียหลังจากที่ออกกำลังกายแล้วนะครับออกกำลังกายแบบท่าเมื่อสักครู่นี้ธรรมดาแล้วไมโตคอนเดรียจะดูดซึมใช้พลังงานไขมันและออกซิเจนและกล้ามเนื้อสีขาวธรรมดาแล้วมันจะต้องการน้ำตาลนี่คือน้ำตาลนะครับพอมีไมโตคอนเดรียเพิ่มขึ้นไมโตคอนเดรียต้องการไขมันดังนั้นมันถึงเผาผลาญทีเดียวได้สองอย่างเผาผลาญทั้งน้ำตาลและเผาผลาญได้ทั้งไขมันสองอย่างในอันเดียวกันจึงมีการเผาผลาญได้มากกว่านั่นเองครับไปอย่างเดียวทีเดียวได้สองอย่างเลยนั่นก็คือการออกกำลังกายแบบนี้มันคุ้มมากๆเลยเหนื่อยน้อยกว่าอาจารย์จึงบอกว่าจงเปลี่ยนจากกล้ามเนื้อสีขาวให้เป็นกล้ามเนื้อสีชมพูให้ได้นะครับยังไม่เคยมีใครรู้มาก่อนขนาดวิธีการตรวจกล้ามเนื้อคุณลุงว่าเป็นกล้ามเนื้อสีชมพูหรือเปล่าโดยการใช้วิธีแบบนี้ครับมาตรวจดูออกซิเจนตรงที่กล้ามเนื้อคนที่ไม่เคยออกกำลังกายแบบนี้มาก่อนกล้ามเนื้อเขาจะไม่ค่อยมีออกซิเจนในกล้ามหลังจากออกกำลังกายแล้วนะครับออกซิเจนในกล้ามเนื้อจากเจ็ดสิบเจ็ดลดลงมาเหลือเจ็ดสิบห้าสำหรับคนที่ออกกำลังกายเกินสามเดือนแล้วเขาจะมีกล้ามเนื้อที่มีออกซิเจนเพิ่มขึ้นก่อนออกกำลังกาย
สำหรับ
หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ออกกำลังกายแล้วจะมีออกซิเจนเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถามนักวิจัยอีกท่านหนึ่งท่านตอบว่าไงครับเธอบอกว่าการออกกำลังกายจะทำให้เผาผลาญออกซิเจนแต่หลังจากที่หยุดแล้วออกซิเจนจะเพิ่มขึ้นแสดงว่ามีกล้ามเนื้อ
を取り込んで消費して、
สีชมพู
運動後には速やかに酸素が供給されるっていう風なピンクの筋肉ですね。えー、これが非常にあのこのトレーニングすることによって活性化されると。
เกิดขึ้น จากการออกกำลังกายนี้ นั่นหมายถึงคนที่ฟุกุชิมะได้ออกกำลังกายแบบนี้ทำให้มีออกซิเจนในกล้ามเนื้อเยอะแสดงว่ามีไมโตคอนเดรียเยอะและมีกล้ามเนื้อสีชมพูเยอะนั่นเองทบทวนใหม่การที่มีกล้ามเนื้อสีชมพูจะทำให้มีการเผาผลาญไขมันและมีการเผาผลาญน้ำตาลทีเดียวสองอย่างเท่ากับการออกไปวิ่งโดยใช้ออกซิเจนและเท่ากับการยกน้ำหนักในการเสริมกล้ามเนื้อสองอย่างในหนึ่งอย่างเลยครับกราฟอธิบายอันบนคือกล้ามเนื้อสีแดง จะมีการทำหน้าที่ลดไขมัน กล้ามเนื้อสีขาวจะมีการทำหน้าที่ลดน้ำตาล แต่ถ้ามีกล้ามเนื้อสีชมพู จะมีการทำหน้าที่ลดไขมันและลดน้ำตาลในเวลาเดียวกันเจ๋งไหมครับ ซึ่งพวกเรายังไม่เคยรู้มาก่อน ไม่แน่ที่ประเทศไทยยังไม่มีใครเคยแนะนำแบบนี้มานะครับ ดังนั้นมันคือกล้ามเนื้อ special เป็นกล้ามเนื้อพิเศษเลย
มาดูการออกกำลังกายให้ถูกวิธีกันดีกว่า
สำหรับคนที่มีความดันสูงและเจ็บขาขอให้ปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะออกกำลังกายแบบนี้นะครับ
ก่อนอื่นให้กางขาให้กว้างกว่าไหล่ของคุณทั้งสอง
ใช้เวลา สิบ วินาทีในการค่อยๆย่อตัวลง ช้าๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ให้ช้ากว่านี้นะครับ ต่อไปค่อยๆย่อตัวลง ใช้เวลา สิบ วินาที ค่อยๆย่อตัวลงแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ช้าๆนะครับ และให้หันขาไปทางเดียวกันกับเข่า ไม่ใช่ว่าทำขาแบบนี้แบบนี้ผิดนะครับ แบบนี้ถูกครับ ท่าที่ถูกคือด้านซ้ายมือนะครับ เข่ากับขาปลายขาจะตรงอย่างนี้นะฮะ แต่ตรงนี้เข่ากับขาไม่ตรงกันนะครับ อันนี้คือผิดนะครับ ด้านขวาคือผิด และถ้าผิดจะได้กล้ามเนื้อที่ไม่ดีต้องระวังนะครับ ระหว่างที่ฝึกให้ดันก้นออกมาเยอะๆนะครับ ไม่ต้องอาย และเราอย่าหลังโก่งทำมือตรงให้ balance ออกสมดุลแบบนี้ครับ เวลางอตัวถ้ากั้นหายใจจะทำให้ไม่ได้ออกซิเจน ให้นับแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณนี้ครับ แปด เก้า สิบ ไม่ควรที่จะหยุดการหายใจนะครับ ดังนั้นจึงต้องออกเสียงนับ หลังจากที่นับ สิบ วิแล้วให้อยู่ท่านี้ต่ออีก สอง วิแล้วค่อยลุกขึ้นครับ ให้ค่อยๆงอตัวประมาณ สิบ ครั้ง แล้วค่อยพักก็งอตัวอีก สิบ ครั้ง แล้วก็พักก็งอตัวอีก สิบ ครั้ง รวมแล้ว สามสิบ ครั้ง อาทิตย์หนึ่งทำสองครั้ง คุณจะได้กล้ามเนื้อสีชมพูที่มีประสิทธิภาพครับ สู้ๆนะครับ
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า แอท ฟูจิ FUJISAKI ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ